ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชีเน่อยู่ที่ตลาดนัดกกทจ้าและหลายคนบอกว่า เฮ้ย มาอุ้ย เล็บโดนเล็บเล็บโดนหน้าทุกคนนี่เล็บสวยมากนะคะ ขอบคุณเล็บสวยๆนะคะ จากร้าน Pink Area Beauty Bar and Cafe ของนิสามณีแล้วก็เอแคร์นะคะ สวยมากปังมากบอกเลยไปทำอันนี้ขออนุญาตตัดออกเพราะว่าเล่น ROV ไม่ได้นะคะ ทุกคนก็เลยต้องตัดออกเนาะวันนี้อยู่ที่ตลาดนัดกกททุกคนเดินมา เห็นร้านนี้แบบว่าคนมุงเยอะมาก เป็นร้านยำแต่ว่าเป็นร้านแรกที่เราแบบว่าถ่ายที่เป็นร้านยำอิสลามนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่าเขามียำอะไรบ้าง แล้วก็ทำไมลูกค้าติดใจนู่นนี่นั่นอ้ออย่าลืมนะคะ ทุกคน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Fanpage หรือว่า Instargram นะคะ search ได้เลยว่า ชีเน่ ชาแนล นะจ๊ะ หุยปังมากลูกค้าเยอะมากเลยอ่ะตอนนี้เราอยู่กับน้องดานะคะ ร้านยำอะไรเอ่ย อ๋อ ฟัสลินยำแซบนะคะ ราคาเท่าไหร่ลูก
ค่ะ50ค่ะ
50 บาทนะคะ อยู่ที่ตลาดนัดกกทแล้วก็ตอนนี้ลูกค้าเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าที่ร้านน้องเขาขายอะไรบ้างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวดูนี่ก่อน ผักเราจะมีอ๋ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก กะหล่ำปีแล้วก็ผักกระเฉดนะคะ นี่ ก็คืออิสลามแบบว่าแท้ๆต้องมีเครื่องหมายอะไรนะลูกฮาลาลเหรอ นี่ อ๋อแล้วลูกค้าสั่งอะไรก็คือเขาจะ ใส่แบบถ้วยไว้แบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ไปเรื่อยๆตามออเดอร์ พริกป่นแบบ พริกปั่นทุกคน เป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลแบบน้ำตาลเลยใช่ไหมไม่ใช่เคี่ยวใช่ไหมลูก ขายดีเวอร์ อันนี้คือยำอะไรคะ
ยำทะเล
ยำทะเลเป็นตีนไก่ไส้กรอกไก่ยอ ลูกชิ้นไก่ อุ้ยมีเห็ดอุ้ยตอแอ้น่ากินอ่ะดูดิ อันนี้คือรวมเหรอลูก
ค่ะ
รวมแบบนี้เท่าไหร่
50ค่ะ
50 บาทเองเหรอ แต่ราคาไม่แพงเนาะ50 บาทนะคะ ทุกคนแบบรวม
มาม่าเผ็ด
อันนี้เป็นเครื่องมาม่านะคะทุกคน ใส่พริก น้ำสต๊อก
มะนาว
อันนี้ล่ะมะนาว น้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็ผงนัวนะคะ แบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นมาม่านะคะ มากกททุกคนใครแบบว่าเป็นอิสลามหรือว่าอยากชิมนะคะ ของ ร้านน้องฟัสลินนะคะ ก็แวะมาได้นี่ สาวสวย2คนนะคะ นางงามสมิลา
สั่งได้ค่ะยำอะไรดีคะ
สั่งได้ค่ะ สวัสดีค่ะเอาลูกค้าแน่นมากทุกคน หนูเป็นคนจังหวัดอะไรคะลูก
นราธิวาสค่ะ
นาราธิวาส3 จังหวัดใช่ไหมลูก
ยำอะไร ค่ะ
นาราธิวาสนี่คือติดมาเลเซียไหม
ไม่ติดค่ะ
ติดมาเลเซียเหมือนกันเนาะ นะ
ยำอะไรนะเมื่อกี้ยำมาม่านะคะ
ลูกค้าเยอะมาก ไม่ต้องมีบัตรคิวหนูจำได้ใช่ไหมลูก
จำได้ค่ะเผ็ดไหมคะ เอาเผ็ดพอดี
เผ็ดพอดี
สั่งได้ค่ะ
อ๋อ นี่ทุกคนเขามีน้ำเติมเรื่อยๆนะ แบบนี้นะ ใส่ผักลงไปแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเราเอายำรวมไหมซอแอน่ากินมาก
ได้ค่ะเรา
ส่วนมากก็จะสั่งเป็นยำรวมเลยใช่ไหม
ยำรวม
นี่น้องนานะคะ เขาก็จะเป็นคนคลุกเคล้า ส่วนน้องดาก็จะเป็นคนหยิบวัตถุดิบนะคะ ทุกคน แล้วก็ไว้ข้างบนแบบนี้ ใส่ มีของคนนู้นปนคนนี้ของคนนี้ปนคนนั้นไหมนี่
มีค่ะ
มีเหรอ อุยตาย แล้วก็ไม่โกหกเนาะ แล้วก็มีผักมีเห็ดนะคะ ที่ร้านนะทุกคนก็จะมีตีนไก่นะคะ มีไก่ยอ ลูกชิ้นไก่ ไส้กรอกไก่ ฮอทดอกไก่นะคะ แล้วก็จะมีนี่ด้วย อะไรนะเห็ดหูหนูเนาะ แล้วก็ปูอัด เห็ดขาว อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
หอยแครง
หอยแครงนะคะ ปลาหมึก แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็มีเห็ดนานาชนิดนะคะ ทางด้านนี้ทุกคนดู ว้าว หนูรวม50 บาท คือใส่ทุกอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยจริงเหรอ50 บาท ก็คือซอแอมันคุ้มตรงที่ว่าเราได้กินทุกอย่างเนาะ คือปังมาก
ใช่ค่ะ
พี่เน่ไม่เอากะหล่ำปีเอาแต่ผักกระเฉดนะ เผ็ดกลาง3 รส หวานหวานหวาน
เปรี้ยวหวานไหมคะ
หวานหวานหวาน พูดเล่น3 รสเปรี้ยวหวานจ้ะ นี่อายุเท่าไหร่กันนี่
32
32หน้าเด็กจัง อุ้ย32เองนะ แล้วหนูอายุเท่าไหร่ลูก23เผ็ดกลางค่ะลูก อุ้ย พริกกระเด็นใส่หน้าฉันแก มีทิชชู่ไหมลูก ตรงเนี้ยใช่ปะ เมื่อกี้มันกระเด็นมาเนี่ยนะแสบเนี่ยตรงเนี้ย
เป็นน้ำ
อุ้ยน่ากินนะแก
เลือกใช้แบบที่มีฮาลาลด้วยนะเนี่ย
ใช่เนี่ยดูเส้นมาม่าดิ มาม่าก็คือต้องเป็นมาม่าที่แบบว่าเป็นมาม่าของอิสลามนะคะต้มยำ
ฮาลาลนะคะ เนี่ยทานได้
มีฮาลาลเนาะ มีตาฮาลาลด้วย เดี๋ยวจะใส่จานแล้วนะ นี่ เดี๋ยวจะมาชิมกัน ปังมาก มีการแบบแหวกของทะเลขึ้นมาปกปิดปกหน้าแต่งหน้านิดนึง เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ชิมนะคะทุกคน โอ้ยอันเดียวพอลูกไม่ต้องสองชุดชุดเดียวพอตะเกียบชุดเดียวพอ โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ แต่แดนทุกคนตอนนี้นะคะก็ได้แล้วนะคะยำมาม่า นี่เดี๋ยวจะดูมีอะไรกันบ้างทุกคนมีปลาหมึกนะคะมีกุ้งอุ้ยกุ้งไม่ใช่หนึ่งตัวนะ1 2มีเห็ดนางฟ้ามีเห็ดขาวมีเห็ดสารพัดเห็ด มีไส้กรอกนะคะมีปูอัดมีไก่ยอมีลูกชิ้นมีเห็ดหูหนูแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะหอยอะไรนะหอยแครงเนาะ ว้าบ้าว้าไป ว้าว ร้อน <laughs> อุ้ยอร่อยแกรสชาติแบบ3รสแบบที่ต้องการแล้วก็ไม่เผ็ดมาก50 บาท ปลาหมึกจ้า เห็ดหูหนู เขาเรียกว่าได้รสชาติยำแบบอย่างที่ต้องการอ่ะทุกคนแบบ3รสเผ็ดกลาง หมึก
ชิ้นใหญ่มาก
ของสดมากทุกคน ก็คือไม่แปลกใจเลยอ่ะ50 บาทอ่ะ ได้ทุกอย่างที่มีอยู่หน้าร้านแล้วก็ลูกค้าเยอะนางทำไม่ได้หยุดเลยนะแกเห็นนางหยุดยังอ่ะตั้งแต่มา ปิดกี่โมง
ปิด4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
ค่ะ
เปิด 3:30 ทุกคนปิด 4 ทุ่มแล้วขายทุกวันไหมอ่ะ
ขายทุกวันค่ะ ตลาดจะหยุดวันพุธวันเดียว
อ๋อคือทุกคนเขาเปิด 3:30 ถึง 4 ทุ่มนะแล้วก็ตลาดนัดกกทเขาจะหยุดวันจันทร์เนาะ ไม่ให้
หยุดวันพุธค่ะ
ตัดตืด หยุดทุกวันพุธนะคะทุกคนอันเมื่อกี้ก็ถือว่าพูดผิดเนาะ กระเทยก็จะมีความสลัวนิดนึง
เดี๋ยวมาสั่ง
ก็ดูลูกค้าไม่หยุดเลยอะ
ของพี่ยำอะไรนะคะ
ลูกค้าแน่นจริง เนี่ยบางคนบอกว่าเศรษฐกิจแบบนี้ยุคโควิดขายไม่ดีค้าขายไม่ดีเพราะว่า บางทีเราอาจจะขายแพงเกินไปเนาะอาจจะแบบว่า
สั่งได้ค่ะ ยำอะไรดีคะ
ทำไม่อร่อยหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าดูร้านน้องสิแบบ
ยำอะไรนะ
ลูกค้าคือมาไม่หยุดเลยอะแกดูดิ
เส้นรวมนะคะ ได้ค่ะ
แล้วก็50 บาทรวมก็คือได้ทุกอย่างเลยอะ
ยำอะไรดีคะ
เห็ดเข็มทองจ้า คือแบบให้เยอะนะไม่ได้ให้น้อยๆนะเห็ดอะ
ใส่ทุกอย่างใช่ไหมคะ สั่งได้ค่ะ ยำสั่งได้เลยค่ะ ยำสั่งได้ค่ะ สั่งได้นะคะ สั่งได้ค่ะ
นี่ทุกคนกุ้ง2ตัวนะตัวใหญ่ๆเลยนะ เดี๋ยวห่วงไว้ให้ตากล้อง1ตัวนะคะทุกคน ทุกคนถ้าสมมติว่าใครอยากมากินนะคะยำแบบว่ามาม่ายำวุ้นเส้นนะคะของน้องนะคะฟาสลินนะคะก็มาได้ที่ตลาดนัดกกทเนาะน้องจะขายทุกวันเนาะก็หยุดวันพุธใช่ไหมลูก
ค่ะ
หยุดวันพุธนะคะขายตั้งแต่ 3:30 ถึง 22.00 นนะคะต่อแถวไปตั้งแต่รามคำแหงถึงประตูน้ำนะคะช่วงนี้ก็คือวุ่นมากทุกคนเดี๋ยวให้น้องยำเนาะใครอยากกินก็แวะมานะจ๊ะ บอกเลยอร่อยมากแนะนำ
อร่อยค่ะราคาย่อมเยา
มาถึง สั่งยำรวม50บาทได้ทุกอย่างหน้าร้านเลยจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเดินต่อจ้าอย่าลืมมากินยำ เป็นกระเทยก็ต้องกินยำมีหำกินยำกระเทยก็ต้องกินยำเซ เซ เซ เซ
ยำสั่งได้ค่ะ ยำอะไรดีคะ สั่งได้ค่ะ มาม่าหรือวุ้นเส้นดีคะ ไม่เอาเส้นนะคะ สั่งได้ค่ะ ยำอะไรดีคะ